สวัสดีครับวันนี้อยู่กับต้นกล้านะครับ
สวัสดีค่ะ แล้วก็โมจินะคะ
วันนี้เราอยู่ที่ถนนคนเดินเชียงรายนะครับ
คนเดินเชียงราย
วันนี้เราจะมาหาของกินอร่อยๆกัน
กินอร่อยอร่อยยกอย่างเช่น
ผมเองนะครับ นี่ confirm ว่าที่หนึ่งในเชียงรายนะหากินที่อื่นไม่ได้นะต้องมาเชียงราย
โดยวันนี้มีงบเท่าไหร่คะตากล้อง มีงบให้ไหม ดูสิแกะเลยไหมคะแกะเลยไหมแกะดู
แกเลยเนาะวันนี้เรามีงบ100นะอ้าวทำไมได้เยอะกว่า
อาจจะเป็นเพราะว่าสวย
ไม่จริง เพราะว่าของผมอะก็มีเท่ากัน
300
ก็มีเท่ากันนะครับทุกคนวันนี้เรามีงบ
ใช่ เรามีงบ300นะคะทุกคน
เท่านี้นะครับ
แล้วก็ได้ยินมาว่าวันนี้จะมี mission พิเศษให้ทำด้วย แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไร
ไม่จริงไม่จริง ไม่จริงเขาหลอกเขาหลอก วันนี้นะครับ เราจะไปหาของกินนะครับ ในงบ300ที่ได้มา
300เราไปดูกันนะคะว่าโมจิจะหาอะไรที่อร่อยอร่อยให้ทุกคนดูได้บ้างโดยเฉพาะของกินอร่อยเนี่ย
ใคร ต้อง
คือหนูเนี่ย
มันวัดที่ความคุ้มค่า
รู้อยู่แล้วว่าเป็นตัวแม่ของของกิน คือความคุ้มค่าของเงินนะคะ เราต้องบริหารจัดการเงินด้วยเพราะฉะนั้น วันนี้เนี่ยเราจะรู้เลยว่าใครเนี่ยที่ใช้เงินไม่เป็น
แต่ว่ารสชาติก็สำคัญนะครับ เราต้องรสชาติดี
พูดถึงรสชาติแล้วเนี่ยแนะนำให้ทุกคนมานะคะ เพราะว่าที่นี่จะมีดนตรีให้ฟังแบบฟรี แล้วก็ตรงส่วนตรงนู้นนะคะ ก็จะมีลานรำวง ไว้ให้แบบเป็น feel นั่งกินซื้อของมากินแล้วก็นั่งผ่อนคลายนะคะ แล้วก็จริงๆตรงเนี้ยที่หนูยืนอยู่อ่ะ มันจะเป็นเขาเรียกอะไรนะสวนดอกไม้นะคะ ช่วงหน้าหนาวก็จะมีดอกไม้
อ่า
แล้วก็มีแบบรูปปูนรูปปั้นไฟฟืนที่สวยงามมากเลย ซึ่งถ้าจะขอโทษสำหรับความไม่มีมารยาทของเพื่อนด้วยนะคะแล้วเราจะไปกันต่อค่ะ
เดี๋ยวเราไปหาของกินกันต่อนะป่ะเดี๋ยวใช้เวลาเดินสักครู่ ขอสัก5 นาทีนะ เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่นะ
เอาไหมโซดา
ไม่เอาหนูต้องเดินดูก่อน ของดีมันต้องรอค่ะขึ้นฝั่งนี้ได้ไหม หนูสวยมุมนี้ถูก
โอเคอ่ะตอนนี้เราวกกลับไปอีกทางหนึ่งแล้วนะ
ใช่ค่ะ จะเป็นโซนที่มีของกิน
โซนนี้นี่คาดว่าจะเจออะไรเป็นอย่างแรก
สิ่งที่ต้องมีในตลาดไส้กรอกแดงทอด แต่เราจะไม่ซื้อเพราะมัน
easy เกินไป
normal เกินไป
ถ้า easy เกินไปงั้นเอาแบบของ advance ที่ต้องมีในเชียงรายอะไร
แอปอ่องอหมู
แอปของออหมูเอ้ยอันนี้
ถูกเดี๋ยวนี้จะพาทุกคนไปซื้อแอปอ่องอหมูนะคะ อันนี้จะเป็นอย่างแรกที่อยากจะแนะนำมาก เอาจริงๆ เคยกินตอนเด็ก แต่อ้วก เพราะว่ามันเป็นอ่องอแล้วมันกินมันกลืนไม่ได้
ทำไม
ตอนนี้เราจะพาทุกคนไปกินพร้อมกันอีกรอบหนึ่ง
ไปดูว่าตอนโตกินได้ไหม
แอปอ่องอหมู ถูกต้อง แล้วก็จะเอาไปให้ต้นกล้ากินนะคะ โดยที่เราจะไม่บอกว่ามันคืออ่องอ
แต่ staff ต้องกินได้ทุกคนนะ
กินได้ มันคือความอร่อยของเมืองเหนือ กินอายล้านนา
ตอนนี้เราอยู่ด้านในแล้วนะคนเยอะมาก อุ๊ย จะบอกว่า300เนี่ย300ที่ได้มานะทุกคน เดี๋ยวผมจะเอาไปกินชาบูนะ บอกเลยว่าคุ้มกว่าแน่นอน เพราะว่าฝั่งนู้นอะ300มันแบบจำกัดไง มันคือแบบ ได้กินแค่ไม่กี่อย่างอะแต่ว่าถ้าผมกินชาบูอะ คือผมกินแบบไม่จำกัดเวลาของเยอะด้วย คือแล้วแถมเงินยังเหลือบุฟเฟ่ชาบูเดี๋ยวนี้แค่เท่าไหร่เอง249 259เองทุกคนคิดดูคิดดู ความคุ้มค่าความฉลาดมันอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวให้ตากล้องเก็บ insert ไปแล้วเราก็จะเดินกันไปเรื่อยๆ
อาโมจิรู้สึกว่า จะได้อะไรเป็นชิ้นแรกครับ
นี่ถูกนี่
นั่นก็คือ
เอา อันนี้หนึ่งค่ะแอปเปิลเคลือบน้ำตาลไม่ต้องหั่นค่ะ ได้ของหวานแล้วหนึ่งอย่าง
ได้ของหวานแล้วหนึ่งอย่าง
ถูก
อันนี้เรียกว่าอะไรครับ apple candy ชิ้นแรกได้แล้วนะฮะ
แอปเปิล candy ห้ามซื้อซ้ำ ขอบคุณค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้แล้วก็คือ apple candy
apple candy ในราคา
ถูก 40 บาท
40 บาท
คุ้มอยู่นะพี่เซฟเป็นลูก
เออไหนอะหน้าตาเป็นยังไง
ความฉ่ำความน้ำตาลความ
โอ้โหไม่
ไม่ออกด้วยประเด็น
ดึงไม่ออก โอ้โห
เราจะไปดูอีกอย่างหนึ่งนะ
ข้างในคือแอปเปิลเลยใช่ไหม
ถูกค่ะเป็นลูกๆเลย
แล้วก็
คือ ความเป็นสโนไวท์
เอ้ย
เราจะไปดูต่อไปนะคะ
อ่ะเราซื้ออันนี้ราคาเท่าไหร่เอ่ย
40 บาท
40 บาทเหลืองบประมาณอยู่
ใช่ 260 บาท
อ่า
เหลือเฟือ
เหลือเฟืออ่ะลองไปดูว่าเราจะได้อะไรต่อ
นี้เราถึง อย่างแรกที่เราจะซื้อนะ เพราะว่าเราต้องเดินอีกนานนะ อย่างแรกที่ผมจะซื้อก็คือ ผมซื้อน้ำก่อนนะทุกคนเป็นน้ำ Slurpee นะครับทำมาจาก น้ำหวานต่างๆนะ แก้วละ20ครับ ใช่ไหมพี่ เอา
ตอนนี้เครื่องมันพังอยู่ครับมันยังไม่ค่อยแข็งนะ
อ้าว อดแดก อยากได้น้ำหวานๆสักแก้วนะ
เอาฝั่งนั้นไหมครับ
อันนี้เป็นอะไรครับ
อันนั้นเป็นบลูฮาวายนี่เป็นบลูเบอร์รี่
เอาบลูฮาวายครับแก้ว บอกเลยว่า เย็นเจี๊ยบ อีกทีมหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งนะ แต่บอกเลยว่าฝั่งนู้นนะไม่มีน้ำเย็นๆ อร่อยๆแบบนี้ให้กินแน่นอน นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเลือกหลอดให้ตรงกับสีน้ำเลยนะครับ หืม หวานเจี๊ยบ อร่อยมาก ชิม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 
เอาเลยได้ปะไม่พิมพ์อ่ะ
เอ้ยไม่ได้ดิไปทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะเจอร้านต่อไปที่เราจะซื้อนะเดี๋ยวว่าต้องเป็นร้านอร่อยเด็ดๆ
คือตอนนี้โมจิอยากได้หลายอย่างแต่ไม่รู้ว่าพอมีคำสั่งซื้อของมาอาจจะเป็นของราคา 120 บาทอะไรเงี้ย
ใช่ ไม่รู้ว่า ใช่ เราไม่รู้ว่า mission พิเศษวันนี้มันคืออะไร เพราะฉะนั้นเราต้องค่อนข้างที่จะ เก็บงบตัวเองนิดนึงนะคะ
ตอน1 ทุ่มเราจะได้ภารกิจมา
เดี๋ยวค่อยว่ากันใช่
อืม
หนูพยายามให้มันถึง1 ทุ่มตอนเนี้ย
เฮ้ยได้ยินเสียงอะไรไหมทุกคน
ใช่ได้ยินไหมทุกคน มันคือเสียงเครื่องดนตรีชนิดหนึ่งนะคะ
คือ
ของภาคเหนือ ซึ่งหนูก็ไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะคะ อยู่ฝั่งนี้ มาสนับสนุนคุณตาได้นะคะ
อังกะลุง
ถูกต้อง ไปกันต่อถ้า ทุกคนได้มาที่นี่นะคะ หนูแนะนำมาก ถ้าใครที่มาเชียงรายนะคะ หนูแนะนำให้มาที่นี่ จะมีทุกวันเสาร์นะคะ ตั้งแต่เวลาประมาณ แนะนำให้มาช่วง5โมง5โมงเป็นต้นไปนะคะ เพราะว่าอากาศจะกำลังดี ทุกคนจะได้เห็นบรรยากาศแบบมีของกินเยอะมาก ของใช้เยอะมาก แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยราคาย่อมเยาราคาถูกนะคะ แล้วก็ มีหลายอย่างให้เลือก แล้วก็ มันก็จะมีแบบเรียกว่าการฟ้อนรำนะคะ ของทางภาคเหนือ แล้วก็การเล่นดนตรีของทางภาคเหนือนะคะ แล้วก็ถ้ามาในช่วงเทศกาลเนี่ยค่ะ มันก็จะมีดนตรีในสวน
โว้ดนตรีในสวน
ใช่ แล้วก็อาจจะมีวงดัง ๆ มาเล่นเยอะเลย ดูฟรีด้วย
ดูฟรีด้วย
ใช่ แล้วก็อย่าง
ปีล่าสุดนี้ใครมา
ถ้าจำไม่ผิดสครับ
สครับ
วงสครับ
นะครับ
ใช่ คนเต็มเลย แล้วก็มีแสงสีเสียงที่สวยมาก
เราได้มาไหม
ไม่ได้มา
พลาดมาก
เสียใจ แต่แนะนำให้ทุกคนมานะคะ คือมันสดนะทุกคนดู
โอ้โห ของแต่ละชิ้นแล้วราคาถูกมากทุกคน
คือ ใช่ คือพี่จะเอาจากไหนอะกางเกงตัว20-30เนี่ย
เนี่ย 30 บาท อืม
แล้วเสื้อผ้าคือน่ารักมาก
นะฮะ
เครื่องประดับเสื้อผ้าอาหารของกิน แล้วก็วิถีชีวิตนะคะ รวมถึงอาหารพื้นเมือง
โอ้โหอาหารเป็นเมือง
อาหารเหนือ ใช่ เดี๋ยวจะพาไปดู ใช่ รอติดตามนะคะ ห้าม skip ห้ามกดข้าม ห้ามออกจากวิดีโอ ถ้าใครดูต่อจนจบจะเป็นผู้โชคดี ถูกรางวัลที่1มีแฟนหล่อแฟนสวย สุขภาพร่างกายแข็งแรง สาธุ
ตอนนี้เราเจอของกินนะที่ผมคิดว่าแบบอร่อยไก่ย่างกะทินะทุกคน ผมแบบชอบกินมาก เอาไก่ย่างกะทิเอา4ไม้นะเอาพริกไทยดำอีกสัก2ไม้นะ
อย่างนั้นเนี่ยขึ้นไหมพวกค้างอยู่อ่ะ
แป๊บนึงนะหาตังค์ไม่เจอ
ขึ้นจากคุณ
ตังเขาเยอะเขา
รถกับครั้งเนี่ย
มีแต่เงินเหรียญนะดิประเด็นนะ
แก้วมันขึ้นได้ว่ะ มันบอกรถมันยังค้างอยู่มันบอกค้างอยู่เลยว่ะ ขึ้นได้อยู่
เราได้มาแล้วนะอย่างแรก บอกเลยว่าอันเนี้ยทีเด็ดมาก อร่อยมากอร่อยมากเดี๋ยวไปให้ทุกคนที่สตูลองชิมนะ ผมมั่นใจว่า ชนะฝั่งโมจิแน่นอน คือแบบกินขาดอะ พูดจริง เดี๋ยวเรา เดินกันต่อนะครับทุกคน เจอกันอีกร้านหนึ่งครับ
นี่นะคะ อันนี้คือร้านในดวงใจมาทุกรอบซื้อทุกรอบ
รอบนี้ล่ะ
ซื้อเหมือนเดิมค่ะ
เออ
ไม่ซื้อถือว่ามาไม่ถึงเอามันบดอบชีสหนึ่งค่ะ
อันไหนเอ่ย
อร่อยมากจริง ราคาย่อมเยาด้วยนะคะ
ไหนนะสั่งไหนไปนะ
มันบดอบชีสค่ะ
มาเดินไปดู
มันบดอบชีสหนึ่งถูกดูราคา35 บาทถูกมาก นี่จะเป็นผักโขม อร่อยเหมือนกัน ขอบคุณค่ะ ไปกันต่อ
ไปกันต่อ
คิดว่าอันนี้ว้าวว้าวมาก5 บาท5 บาทดู หมดนี่ไม่เกิน40 บาท เท่าไหร่ครับ เป๊ะ คือถ้าซื้อหวยนี่ถูกแล้วนะครับขอบคุณครับ ได้เป็นเหรียญเองแล้วนะเดี๋ยวหาตังค์ไม่เจอละ โอเคเดี๋ยวเราจะเข้าสู่โซนของกินแล้วนะเดี๋ยวถ้าไปโซนของกินบอกเลยว่าแบบ ของกินเยอะมากเดี๋ยวต้องไปดูว่ามีอะไรบ้าง
อ่ะแล้วตอนนี้เป็นเวลา1 ทุ่มตรงนะครับ
โอเคครับตอนนี้เป็นเวลา 1 ทุ่ม 1 นาทีนะครับมี quest จากสังกัดมาไม่รู้ว่าจะให้ quest เป็นอะไรเดี๋ยวเราต้องมาลองดู นี่นะครับเขียนชื่อว่าต้นกล้านะบอกเลยว่า exclusive มากๆ
ลองแกะดูว่าเป็นอะไร
คือเขามีการเขียนชื่อ
ต้องเขียนชื่อ
เขียนทำไมน่ากลัวมาก
ต้องซื้อขนมจีบให้ได้อย่างน้อย1ชุด
ภารกิจด่วนในจำนวนเงิน300 บาทต้องซื้อหมูปิ้ง ให้ได้อย่างน้อย3ไม้ ง่าย
Easy
easy
ชิลมากเดี๋ยวซื้อขนมจีบไปเลย10ชุดนะ บอกเลยว่า
รวย
รวยไม่เพราะว่าเงินออกเอง10ชุดเอง โอเคเดี๋ยวเราไปหาซื้อขนมจีบกันก่อน ไปกันต่อเลย
เอาแล้วหนูมีร้านประจำนะคะ
นั่น โอ้
ไป
อ่ะ
ด่วน
พร้อมแล้วลุย
อุ้ย อุ้ยเงินตกลงไป
เงิน
เงินตกลงไป
เงินใคร เงินใคร
เงินเราเนี่ย
เงินตกลงไปเท่าไหร่
ชิบหายชิบหายละ4 5 บาท5 บาท5 บาทหรือ10 บาท
5 บาท ก็ลบไปนะฮะโมจิ
ทุกคน
ติดลบ5 บาท
ตกข้อไป5 บาทหรือ10 บาทสักอย่างนี่แหละ
อ๋อคือไม่ได้ตกพื้นเหรอตกท่อเลย
ท่อเลย
มันเป็น
มันตกลงไปแล้วมันก็กิ้งอ่ะ
ไม่เป็นไรยังเหลือเฟือ
นี่ไงพูดเป็นลางไว้ก่อนต้นคลิป ไม่เป็นไร
ไป ไปร้อยหรือเปล่าที่ตกไป
รวย
เดี๋ยวเราจะไปที่ที่คนเยอะที่สุดของถนนคนเดินแล้วนะทุกคน บอกเลยว่าเดินตรงนี้ปวดขามากเพราะว่าเดินได้ทีละครึ่งก้าว ไม่เชื่อก็ลองดูนะว่าครึ่งก้าวจริงหรือเปล่า โอเคเดี๋ยวเราหา ขนมจีบก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันตอนที่ได้ขนมจีบละ
เลย อะไรเอ่ย
ยำหมี่เหลืองนะคะอาหารเหนือ
ยำมีเหลือง
เอายำหมี่ชุดหนึ่งค่ะ มันจะเป็นเส้นเหมือนเส้นข้าวซอยนะคะเอามายำ
นี่นะครับเขาก็จะเอาเส้นหมี่
ใช่ แล้วก็ใส่ผัก
ใส่กับผัก
นี่พริก สูตรพิเศษ
ใส่พริกแล้วก็
ถั่ว
ถั่ว
แล้วก็น้ำอะไรสักอย่าง เป็นกระเทียมเจียว
ล่าสุดนั่นคืออะไรครับกระเทียมเจียว
เหมือนกระเทียมเจียว ผงขาวต่างๆ
ใส่ผงขาว อาจจะถ่ายได้ไม่หมดนะครับเป็นสูตรของเขานะ
ใช่แล้วปิดจบไม่ดูแล้ว
แล้วก็ยำ อุ้ยพอยำปุ๊บน่ากินมาก
คือจะอร่อยจริงต้อง ที่มือคนเหนือเท่านั้นนะคะ
ที่มือคนหนึ่ง
ไม่แต่พี่เขาใส่ถุงมือ
ใช่มีความสะอาดนะครับปลอดภัย คือน่ากินมากทุกคน
คือแน่นอนขอบคุณค่ะ
หมายถึง <laughs> หมายถึงหมี่หรือว่าโมจิ เนี่ยครับโมจิน่ากินมาก
ได้เยอะมากอะ30 บาท
โอ้ยอันนี้30 บาทเองนะทุกคน้
โอ 30
โอ้
ราคาประชาชนคนไทย
เรียกได้ว่าคุ้มมาก นะครับ ตอนนี้ เย่รับเงินทอนเรียบร้อย
ได้มาแล้วนะคะยำหมี่
เงินได้แล้ว
เหลือ135 บาท
135 บาทลองไปลุยกันต่อว่าจะเจออะไรได้บ้าง
คือเหลือเยอะมากเงินอะ
ที่เอาไซส์ M เพราะว่า มีหลายคนนะที่ รอกินกับเรา บอกเลยว่า อิ่มคุ้มอร่อยอุ่มคิมแน่นอน โหทุกคนดูยังแบบยังใช้เงินไม่หมดอ่ะของเต็มมือ ได้มาแล้วนะครับ quest ของเราเรียบร้อยเดี๋ยวเราก็ซื้อของที่เหลือต่อได้นะครับ ครับ
กินแตงโม กินแตงโมปั่นไหมคะกินแตงโมปั่น
อ่ะ
เอาแตงโมปั่นแก้วนึงค่ะหวานเท่าไหร่คะ หวาน100เลยค่ะ
หวาน100% ว้าว ผมก็เอา แตงโมอย่างนี้นะไปปั่นเลย
ใช่เป็นลูกๆสดๆ
เมื่อกี้ซื้อน้ำแตงโมไปนะครับราคาเท่าไหร่ครับ
25 บาทค่ะ
ตอนนี้คงเหลือ
80 บาท
80 บาท ยังเหลือเฟือ
อุ้ย 85ด้วยจ้าประเด็น
นะครับ โอเคตอนนี้ก็ซื้อทุกอย่างครบตามจำนวนเงินแล้วนะฮะ
ใช่ มีขนุนนะคะมีขนุนมีน้ำพริกหนุ่ม
อ่า
และ mission ของเรา หมูปิ้ง3 ไม้แต่ว่าได้มา5 ไม้
เออ
รวยเกินพี่
เออ
แล้วก็มี เป็นครีมฮอนนะคะแล้วก็ ผัดไข่น้ำแตงโมขนม มันบดอบชีส
อืมมันปกติ
แล้วก็เป็นแอปเปิล เครื่องน้ำตาล แล้วก็ยำหมี่นะคะอาหารเหนือและที่สำคัญ เอฟอ่องอ
เอออันนี้ของดี
แล้วเราจะไปดูกันนะคะว่าต้นกล้าได้อะไรมาบ้าง
อ่ะพร้อมแล้วไป let's go
อันเนี้ยผมคนเดียวเลยอยากกินอันนี้เขาเรียกอะไรเป็นแบบว่า ยำมะม่วงนะ มันมีให้เลือกด้วยว่าแบบเปรี้ยวกลางเปรี้ยวมาก เปรี้ยวน้อยแต่ว่าผมอะ สั่งเปรี้ยวมากมาทุกคน ซึ่งบอกเลยว่าหลุตองแน่ๆเดี๋ยวไปหาโมจิกันเลยเพราะว่าตอนนี้เรา ซื้อของที่อยากได้ทุกอย่างครบละ
นี่นะครับ
ต้นกล้านานเกินไปแล้วหนูว่าคือจะมาใช้ข้ออ้างว่าแบบคนเยอะหรือว่าของรอนานไม่ได้นะคะ
บริหารเรื่องเวลาที่ดีของทีม สว่าง
คือถ้าต้นกล้าพูดว่า มาช้าเพราะว่ารอของนานหรือว่ามาช้าเพราะว่าคนเยอะไม่ได้นะคะเพราะว่านี่ก็ไปเหมือนกันไปพร้อมกันเพราะฉะนั้น ไม่ใช่ข้ออ้างนะคะ
เนี่ยครับ มีคนรอเราอยู่เขาบอกว่าเรา late แต่ว่าผมคิดว่าไม่น่า late นะ ดูทุกคนดูของนี้ก่อน แล้วดูของของเราแล้วดูของของเราทุกคนดู คือซื้อมาขิงอ่ะอันนี้คือซื้อมาขิงอ่ะ แต่ซื้อมาขิงอ่ะ ไหนโชว์ของนี้ไหนโชว์ของนี้ แค่เนี้ยแค่เนี้ย
ถ้าพูดแบบนี้เรามาประชันกันเลยดีกว่า
เดี๋ยวเราไปประชันกันที่สตูนะครับ
คือมันต้องดูก่อนนะคะว่าของที่ซื้อมาบางอย่างของก้ามันอาจจะ
ไม่คือ
บอกเฉย
เราแข่งกันเพื่อความคุ้มค่าใช่ไหมแต่ว่าคุณดูของคุณกับดูของผม
ไม่คือคุณเห็นหรือยังว่าของที่ฉันมีอะไรบ้าง
แค่คือดูด้วยตาเปล่าก็รู้แล้วว่าของผมคือแบบชนะขาดอะ ของคุณนี่หนึ่งสองสามสี่
อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันว่าใครจะชนะ
แถวบ้านเรียกมัน
อ่ะ
ที่สตูดิโอ
มาดูกันเลย
ได้ได้ ตอนนี้เราก็ถึงสตูแล้วนะครับคือผมมั่นใจมากว่าของผมอะเยอะกว่าแน่นอน อร่อยกว่าแค่นั้นบอกเลย
ของอร่อยมีสองอย่างสองอย่างมั้งบนโลกใบเนี้ย
คือสิ่งที่แบบผมเลือกอะอร่อยกว่าทุกอย่างเพราะว่าผมชอบกินแต่ละอย่าง แล้วผมก็แบบคิดมาเผื่อคนอื่นด้วยว่าแบบอันนี้แบบเอ้ยคนอื่นได้กินด้วยได้อะไรเงี้ย
คือไปดูใน footage นะคะคือหนูก็พูดเหมือนกันว่าเออเนี่ยซื้อนี่ไปให้กล้าดีกว่าคือหนูเป็นห่วงเพื่อนหนูเราก็จะเอาไปให้ต้นกล้ากินนะคะโดยที่เราจะไม่บอกว่ามันคือของหนูเป็นห่วงเพื่อนหนูหนูก็พูด
เริ่มก่อนเลย
เริ่มก่อนเลย
เอาอะไรของคาวเอ้ยเอาของ quest ก่อนเอาของ quest ก่อนดีกว่า
ของเฟส เจอละ
อุ้ย เยอะอะหาไม่เจอเลยเนี่ย อันนี้ของ quest ได้ quest เป็นขนมจีบ
อันนี้ของเฟสนะคะจะเป็นหมูปิ้ง
ผมซื้อมา40 บาทเป็นขนมจีบหมู
อือฮึ
มีพร้อมผักนะครับแล้วก็มี ซอส อ่ะของ quest ได้มากี่ไม้
ใช่มา5 ไม้
30
ไม่เฟสคือ3 ไม้ไงไม้ละ10 บาทก็30แต่ว่า
อ๋อ
คือแถมเพราะว่าคือด้วยความที่คนเยอะเนาะเราก็ต้องเอาแบ่งคนอื่นเราต้องนึกถึงเผื่อแผ่คนอื่นด้วยอย่างเงี้ยก็เลยซื้อมา5 ไม้
พูดถึงแถมเอาร้านค้าที่แถมให้เราเลยดีกว่า
ถูก คือ แต่ว่าแถมน้อยมาก
เว้ย แรงมาก
คือไปแวะร้านขนมมาอันนี้คือซื้อมาให้ก้าโดยเฉพาะเพราะว่าไม่อยากให้ก้าไปหลงมัวเมากับสิ่งที่มันไม่ถูกกฎหมาย เพราะฉะนั้นก็เลยซื้อมาให้กับต้นกล้าโดยเฉพาะ ถามว่าผิดกฎหมายไหมคะไม่ผิดกินได้เคี้ยวหนุบหนับอร่อย
ลองเลยลองเลย
ซื้อให้อ่ะลองก่อน
เอ้ยไฟแช็กมาดิ
ลองก่อน ว่าจะเป็นแบบนี้นะคะ อุ้ยเหมือนที่ต้นกล้าเคยใช้เลย
ถุย
สีฟ้าให้มือแกะยังไม่ได้
ลองปากคาบก่อน
ทัดหัวหนีบหัว เนี่ยเพื่อนครั้งแรกก็งี้แหละ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่หนูซื้อมาสองอย่าง อันเนี้ยไม่รู้เหมือนกันเคยกินตอนเด็กๆไม่รู้ว่าใครเคยกินไหมนะคะมันจะเป็นเหมือนผลไม้ดองอะไรสักอย่างเป็นมะนาวดอง ใช่ คือเห็นว่ามันดูโบราณเหมือนกับหน้าต้นกล้าดีก็เลยซื้อมาให้ต้นกล้านะคะก็จะเป็นแบบนี้ แพ็กเกจก็ค่อนข้างโบราณแล้วก็
อืม
อาจจะเท่ากับของต้นกล้าเลย
ฮะ
เนี่ยค่ะก็ซื้อมาให้ต้นกล้าเหมือนกัน
เนื้อหาสำหรับเด็ก
ไม่มีอันนี้ด้วย ลูกอมเปรี้ยวเพราะว่าเวลาทำงานอ่ะต้นกล้าชอบนอน ชอบง่วงนอนอยู่ตลอดเวลาเลยอันนี้ก็ของแถมคือร้านค้าแถมมาให้ก็น่าจะเป็นลูกอมเปรี้ยวๆเหมือนกันขอบคุณด้วยนะคะ
โอ้โห อันนี้เป็นขนมใช่ไหม
ใช่
อ่ะ อันนี้ของแบบของอร่อยเลย
โบราณมาก
แล้วจะบอกว่าไม่ชอบ
ชอบอร่อยอยู่
อ่ะเนี่ยมันคือขนมครก อ่ะอร่อยไหมลองชิมไหม หยอกหยอกหยอก
ให้คุณเถอะ
เฮ้ย พูดดีๆดิวะอันนี้ราคา30อันนี้ราคา30 บาท จริงๆมันมีเยอะกว่านี้แต่ว่าผมกินไปแล้วกินไปนิดนึง อ่ะไหนมีอะไรมา
มีอีก
มีอะไรมาขิงอีก
ครีมฮอน
เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
10 บาทค่ะ15 บาท15 บาทอันนี้10 บาทเป็น15เอ้ย
5 บาท
15 บาทนะคะทุกคนครีมฮอนรสชาเขียว แล้วก็ พับไข่10 บาท ก็ของหวาน
เอ้ยเมื่อคุณมีหมูปิ้งใช่ไหม
ใช่ถูก
ผมก็มี เนี่ย
กี่บาท
5 บาท
<laughs> 10 บาท
<laughs>
ไม่แต่จะบอกว่า
ร้านที่จะซื้อ
ร้านที่จะซื้อ5 บาทเหมือนกันแต่ว่าไม่มาเปิดก็เลยต้องซื้อร้านนี้
เพราะว่าเป็นร้านที่อร่อยที่สุดในเชียงราย
อร่อยที่สุด ในความคิดเห็นส่วนตัว
เอา
ก็พอๆกันปะ
ชิดๆกัน
ก็พอๆกัน
อันนี้คือหมูย่างพริกไทยดำเอ้ยหรือว่าไก่วะ
อันนี้ก็หมูย่างพริกไทย
ไก่ย่างพริกไทยดำ
ไก่ย่างก็ไก่ก็5 บาทก็ถูกแล้ว
แต่ว่า อันเนี้ย อันนี้ก็ไก่
ของที่ซื้ออย่างแรกคืออะไร
น้ำ
น้ำอยู่ไหน
น้ำอยู่นี่
อันนี้เป็นของที่ซื้ออย่างแรกนะคะ
ตอนแรกคือมันเป็น Slurpee แต่ว่ากินไปตอนเดินละมันก็เลยเหลือแค่นี้
อันนี้ apple candy คือมัน
อ๋อ โอ๊ย
ยังไม่ยัง
มาแก้ว
คือมันต้องกินตั้งแต่ซื้อเรากินเลยด้วยความที่อากาศมันร้อน
มันจะอันนี้มึงบ้าปะเนี่ย
อ่ะได้ละอันนี้คือซื้อมาให้ต้นกล้าโดยเฉพาะ เพราะลูกเล็ก
กูไม่กินเอ้ยแต่ว่ายังไม่เคยเห็นขายในเชียงรายเลย
หวานๆรู้ให้ทายเท่าไหร่
30
40ถ้าตอนแรกที่เห็นในฟู้ดเทจนะคะมันจะสวยกว่านี้แต่ว่าอันนี้คือมันละลายแล้ว
เอ้ยผมมีอันนี้อีกเดี๋ยวก่อนนะ
อะไร
อันนี้ก็คือเป็นของหวานนะข้าวเหนียวมะม่วง
Signature นี่
ใช่เป็นหน้าร้อนก็ต้องกินข้าวเหนียวมะม่วงนะอันนี้ซื้อมา50 บาท อ่ะไหนมีอะไรมาขิงอีก
มีอันนี้อีก อันนี้เป็นอาหารเหนือนะคะ เราได้เยอะมาก25 บาท นี่คือยำหมี่นะคะทุกคนเปิดให้ดูก่อน
เฮ้ยอันนี้กูอึ้งอันนี้กูอึ้ง
25 บาท25 บาท
แล้วคือทำสดให้เราเลย
ใช่ทำสดแล้วก็สะอาดด้วย
ใช้ได้
25 บาทคือได้เยอะมาก กินได้หลายคนมีอะไรอีกคะ
อันนี้เป็น <coughs> เขาเรียกว่าอะไร
ผลไม้อ่ะ
ยำมะม่วงยำมะม่วงไว้กินแบบเรียกน้ำย่อยมีนี้อีกมีนี้อีก
อะไร
ไส้ย่าง เป็นเอ้ยเป็นไส้ทอดเป็นไส้ทอด
อันนั้น อ่ะเท่าไหร่
หมดถุงเนี่ย
10 50
50 บาท
ก็โอเค
ดูชิ้นแล้วเป็นอย่างเงี้ยแบบทุกชิ้นอะเต็มถุงอะ
มีน้ำจิ้มไหม
มี
โอเคทำอะไรไม่ได้เลยกู
ชิ้นใหญ่มากชิ้นใหญ่มากเดี๋ยวชิมให้ดูเลยอ้าว
ขนุน อันนั้นมีสีเหลืองผลไม้สีเหลือง นี่ก็มีขนุนเหมือนกัน สีแดงกับสีเหลือง ซื้อมาเท่าไหร่นะ20 บาท20 บาทแล้วก็คือชิ้นใหญ่มากอวบมาก
หมูทอดไก่ทอดของทอดเป็นไม้นะอันนี้แบบทุกอย่าง5 บาทหมดเลย หมดนี่ประมาณ35 บาท
35 บาท
ได้มาประมาณ7ไม้ พร้อมกับน้ำจิ้มอีก2อันเป็นน้ำจิ้มไก่แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดนะอย่างสุดท้ายนะเป็นอันนี้เป็น
ไม่ฝั่งนี้ก่อนสิ
ได้ให้ก่อนให้ก่อน
อ่ะอันนี้ คือความชอบส่วนตัวเพราะว่าอยากกิน
ไอ้ลาซานญ่าชัวร์มันก็เลยชีสมัน
ถูกเป็นชีสถูก ให้ไทย
อะ
มันบด
มันที่มัน
เป็นมันบดอบชีสนะคะแล้วจริงๆอ่ะเขาอุ่นร้อนให้เลยถ้าเราสั่งอ่ะแต่ว่าด้วยความที่ระยะทางมันก็น่าจะไม่ยืดแล้ว35 บาทก็ถือว่าได้เยอะนะ ก็ถือว่าได้เยอะ
อันนี้
แล้วเขาก็แพคเกจจิ้งดีด้วย
มาครับของผมนะ
อาหารเหนือปะ
อาหารเหนือเป็นแบบ signature มาเหนือต้องกิน
ก็มีอาหารเหนือ
ไม่น่าจะเป็นข้าว
ข้าวกั้นจีน ลองเดาดูว่าห่อละเท่าไหร่
25
สองอันเนี่ย30 บาท
ก็ประมาณ15 บาทตกห่อละ15
ใช่แล้ว ก็คือซื้อมาหลายอย่างเผื่อแบบคนในสตูอยากกินนะ นี่
หมดหรือยัง
หมดแล้วหมดแล้ว
อ่ะอย่างสุดท้ายเหมือนกัน อันนี้คือตั้งใจซื้อให้ต้นกล้ามาก
เอ้ยอันนี้กูรู้อันนี้กูรู้อันนี้กูรู้
ตั้งไม่ ไม่ใช่ใช่ใช่แต่ว่าคืออยากให้ทุกคนลองชิมแล้วก็มันเป็นเหมือนอาหารแปลกของเมืองเหนือ
แอบอ่องออ
ถูกต้อง
กูเห็นแพ็กเกจแล้วกูรู้เลย
แอบอองอคืออะไรแอบอองอคืออะไรอธิบาย
สมองหมูมันเป็นการทำอาหารของชาวเหนือนะ มั่นใจว่าแบบคนภาคอื่นนี่น่าจะไม่ค่อย
ใช่มันจะเป็นอาหารเหนือนะคะก็คือสมองหมูแล้วก็เหมือนทำเป็น feel เหมือนหมก
เออ
อันนี้ประมาณ25 บาทก็โอเคราคาปกติ ด้วยความที่หนูกลัวเลี่ยนหนูก็เลยมี น้ำพริกหนุ่ม มีน้ำพริกหนุ่มมาให้กินกับแอบอองอก็คือมีหมี่ยำแอบอองอแล้วก็น้ำพริกหนุ่มที่เป็นอาหารเหนือ มาค่ะขออัญเชิญ
ให้จุดธูปเรียกไหมเพื่อน
หรือว่ายังไงดีอ่ะมานั่งเชิญนั่ง
ไหนครับผมควรชิมอันไหนก่อนดี
ชิมอันนี้เลย
อันนี้เหรอ
เป็นกุ้งทอด
กินกุ้งไม่ได้
<laughs>
อุ้ยแต่ว่าอันนี้น่ากินมากเลยอ่ะ
มึงให้เขานั่งมาถือยังไง
อยากกินอะไร เฮ้ย
อันนี้อร่อย feel เหมือนหมูปิ้งอ่ะ
นี่
ถูกใจเลย
อืม
ถูกใจเลยใช่ปะ
หมายถึงหมูปิ้งเหรอ
เอ้ยบ้า
อะไรก้ามันมีอะไรเนี่ย คำแรกถูกใจคำ
อืม
อร่อยที่อร่อยว่ะ
ต่อไป
ผมว่าเรามารีวิวไอ้ตัวไส้ย่างอันเดียวดีกว่าว่ามันอร่อยไหม
จริงเพราะหนูไม่มีอะไรสู้ได้ละ
แต่ผมกินละ
ชิ้นใหญ่มาก
ได้เรื่องอยู่อร่อยอยู่แกล้มแกล้มได้ได้เรื่อง
เฮ้ยเดี๋ยวถุงทะลุ จะเลื้อยทำไมวะเนี่ย
คือปกติอ่ะไส้มันจะมีความเหนียว
คือแบบ อ่า
ใช่ไหม
ใช่
แต่นี้
อันนี้แบบ
กรอบนอก
คนไม่กินไส้นะ
จริงเหรอพี่อาชิมอร่อยก่อนอร่อยมาก
กรอบใน
กรอบนอกนุ่มใน
อ่ะนะครับก็ หมดไปละกับของทุกอย่างบนโต๊ะนะแต่ว่ามีแอปเปิลนี่ผมน่าจะกัดไม่ได้ เพราะใหญ่มากแล้วก็อาจจะแบบกัดแล้วน่าจะเหมือนแบบแวมไพร์อ่ะก็หมดไปแล้วนะว่าเราชิมของทุกอย่างหมดละเดี๋ยว ก็คือได้ข้อสรุปเลยว่าของโมจิชนะเพราะว่าโมจิเลือกของอร่อยกว่า
จริงแต่ว่าก็ทุกอย่างในนี้จริงๆก็อร่อยหมดอร่อยหมดทุกอย่าง
อร่อยหมดอร่อยหมดแต่ว่าบางอย่างมันอาจจะเทียบกันไม่ได้เพราะว่าเป็นของแบบคนละประเภทนะ
ใช่ ขึ้นอยู่กับความชอบด้วยว่าแต่ละคนชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยชอบรสชาติยังไง
ใช่แต่ละคนชอบอะไร ใช่
อยากให้ทุกคนลองไปเที่ยวดูที่ถนนคนเดิน
ผมพูดเลยว่ามีของเยอะมากๆเหมาะกับทุกคนทุกเพศทุกวัยจริง
มีทุกอย่างนะคะมีอาหารมีเสื้อผ้ารองเท้ามีทุกอย่างทุกคนอยากได้อะไรก็คือไปเลยแล้วที่สำคัญคือราคาถูกมาก
ๆอ่ะแล้วแต่ร้านบางร้านถ้าคุณภาพดีหน่อยก็อาจจะมีราคาอัพสูงขึ้นมาอีกนิดนึงอะไรเงี้ย
ใช่ คือว่าสมราคา
ใช่บางอย่างก็สมราคาอย่างเช่นของแพงหน่อยอย่างข้าวเหนียวมะม่วงอะไรเงี้ยอาจจะเข้าใจได้ว่าแบบวิธีการทำมันเยอะก็ราคา50 บาทก็ถือว่าโอเคครับ
ค่ะแล้วก็สำหรับคลิปหน้านะคะถ้าอยากเห็นพวกเราไปทำอะไรที่ไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ข้างล่าง
คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเดี๋ยวพวกผมขอตัวไปกินก่อนของทุกอย่างนี้ไม่รู้จะกินหมดไหมทีมงานมี ประมาณห้าคนนะครับแล้วก็อีกสอง
แต่ไม่เหลือหรอกรับรองว่าไม่เหลือทิ้งเหลือขว้าง
รับรองไม่เหลือเพราะว่าทุกอย่างอร่อยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย
จริงค่ะ